ถ้าไปดูของจีนเนี่ยคุณรู้ไหมอักษรจีนมีทั้งหมด 80,000 ตัวเนี่ย 20,000 ตัว อักษรจีนที่ต้องใช้นะ แต่ในการพูดมี 8,000 ฝรั่งมี 19 ตัว เป็นสระซะ5ผมเทียบกันได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นคลื่นสมองที่มันทำงานจากไอ้สิ่งเราพูดเนี่ย มันจะแตกต่างกันภาพก็เป็นกราฟิกใช่ไหมมันก็จะจัดเรียง เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนจีนที่ฉลาด แล้วคนไทยมีเท่าไหร่ รู้ไหม20 ล้านหน่วย มากกว่าจีนก็ไปอีกเพราะเป็นต้นภาษาของโลก ผมว่าภาษาจีนภาษากราฟิกอันนี้เรากลับมา กราฟิกแปลว่าภาพใช่ไหม การที่เราอธิษฐานแล้ว ได้ ครั้งนี้แต่ครั้งต่อไป ไม่ได้ แต่เป็นอย่างนี้เยอะ ใหม่ๆแล้วควิกจับโอ้ได้จริงๆเลย ก็เพราะอย่างนี้เราถึงให้ฝึก จอดรถเพราะเราขับทุกวัน จริงอยู่คุณจอดได้ แต่จอดบนดาดฟ้าอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องมาคุยเลยเวไกล จริงแล้วถ้าสำเร็จจริงๆ 100% คุณต้องจอดที่เดิมนะ ได้ทุกวัน ไม่ใช่เอาแค่มีที่จอด แต่ที่จอดก็เก่งแล้ว นั่นคือขั้นที่หนึ่ง เพราะอะไรเพราะเรากำหนดด้วยภาพ เพราะทุกอย่างที่คุณจะทำเสื้อที่คุณใส่ทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏด้วยภาพก่อน แล้วเราถึงจัดการมันให้เป็นไปตามภาพเช่นอย่างร่ำรวยอะไรเงี้ยจะค้าขายแล้วก็จะเป็นภาพออกมาแต่ที่ทำไม่สำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าภาพนั้นมาแป๊บเดียวแล้วหาย เป็นอย่างนี้ และบางคนที่อธิษฐานหลวงพ่อเขาสอนมาตั้งภาพนะตั้งได้จริงหายใจลงไปปฐวีธาตุอะไรเนี่ยทำได้แต่พอทำเสร็จแล้วเนี่ย จำไม่ได้ว่าจะอธิษฐานอีกเนี่ย จะอธิษฐานยังไงนั่นประเด็นหนึ่ง เพราะอะไรเพราะคุณจำไม่ได้ เหมือนเรา หิวข้าว เราเฮ้ย รถจอดรถข้างทางโอ้ร้านนี้อร่อยลืมไม่ได้จำไว้ว่ามันตรงไหนมันเต็มมันติดใจเหลือเกินโอ้โหตอนนี้ขับรถ วันหลังอ่ะจะขับเลยไปแล้วเลยไปอีกจำไม่ได้นี่คือการเอากันแบบเห็นเรียลิตี้เลยนะ ตอนนี้เราต้องจำได้นี่แค่จำได้เฉยๆว่าตรงไหนก็คือปฐวีธาตุใช่ไหม ยังไม่พอแค่นั้น ล้อเนี่ยมันกลมใช่ไหมล้อเหลี่ยมมันวิ่งไม่ได้ใช่ป่ะนอกจากในหนัง แต่เอามาขับจริงขับได้เหรอกระดกกลมกลมเป็นไปไม่ได้ล้อกลมพวงมาลัยกลมไหม กลมแล้วคุณเอาพวงมาลัยไปใส่ล้อเอาล้อไปใส่พวงมาลัยได้ไหม ได้ ใส่ได้วิ่งก็วิ่งได้แต่มันไปไม่รอดอ่ะมันจะไม่ได้ ได้สิแต่มันไปได้แค่ไหนต่างหากเพราะมันไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่หน้าที่ของมัน